นี่เนี่ยการดูแลกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ อันแรกก็คือเราก็ควรที่จะ ลดภาระของเขานะครับด้วยการจัดตำแหน่งของศีรษะที่ถูกต้องเวลาเราทำงานในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เราชอบเป็นลักษณะของการที่คอยืดแบบนี้ครับ ซึ่งท่าแบบนี้มันจะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อนะครับ เจ้าตัว SCM เนี่ยทำงานหนักมากเลย ตำแหน่งของศีรษะที่ถูกต้องนะครับ เช็คตำแหน่งเลยฮะ คาง ลูกกระเดือกนะครับ พยายามให้2อันเนี้ย เข้าใกล้กันนะครับ นั่นคือการเก็บคางนั่นเอง เท่านี้นะครับ ก็จะลดภาระในเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อ SCM ได้เยอะเลยครับ คราวนี้เราจะมายืดกล้ามเนื้อบริหารกล้ามเนื้อมัดนี้กันนะครับ อันแรกคือเราต้องรู้ตำแหน่งของเขาก่อนนะฮะ วิธีการง่ายๆครับ ก็คือเราเอานิ้วชี้ของเราเนี่ยนะครับมาแตะตรงกระดูกหน้าอกก่อนนะฮะ แตะดูหน้าอกนะฮะ ตรงกลางนี่เลยครับ จากนั้นเนี่ยไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับ เราจะเจอร่องตรงกลางเนี่ยครับ ทีนี้ถ้าเราจะยืดกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อมัดเนี่ยนะฮะ ก็ เราก็ให้ไปทาง ด้านที่เราจะยืดนะครับ ก็คือสมมติผมจะยืดฝั่งซ้ายนะฮะกล้ามเนื้อด้านซ้าย ก็ถือว่าด้านซ้ายหนึ่งครับ เราจะเจอปุ่มกระดูก นะครับ เราเจอปุ่มกระดูกปุ๊บนะ จากนั้นเนี่ยเราก็หันศีรษะนะครับ ไปทางด้านตรงข้ามกับกล้ามเนื้อที่เราจะยืดก็คือด้านขวา นี่เราก็จะคลำได้นะครับ เป็นลำขึ้นมาเลยนะฮะ มันก็เกาะจากกระดูกหน้าอกเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ เถิบขึ้นไปนะฮะ ไต่ขึ้นไปนะครับ ไปเกาะที่ปุ่มกระดูกกระโหลกศีรษะที่อยู่หลังใบหูของเรานะฮะ นี่คือแนวของกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับนะฮะ ทีนี้ เราก็เอานิ้วของเราเนี่ยใช้2นิ้วก็ได้นะครับ ล็อกเอาไว้เลย แล้วเราก็หันกลับมา นี่เราได้ตำแหน่งแล้วนะ ทีนี้เราจะยืดแล้ว ก็ ให้เอียงศีรษะนะครับ เอียงศีรษะ อย่างนี้นะ เอียงศีรษะอย่างนี้นะ เอียงศีรษะอย่างนี้เลย นะครับ ไปด้านตรงข้ามนะครับ นี่เราจะยืดฝั่งซ้ายแล้วก็เอียงไปฝั่งขวา เอียงเสร็จปุ๊บ ให้หันไปทางนี้นะ หันไปทางฝั่งกล้ามเนื้อที่เราจะยืดนิดนึงนะ ไปประมาณสักไม่เกิน30องศานะครับ หันไปปึ๊บ จากนั้นเงยหน้าขึ้น เราคำเนี่ยเราจะรู้สึกมันตึงขึ้นมาเลยนะ มันตึงขึ้นนะครับ ท่านี้ค้างไว้ นับ1ถึง30แล้วก็ทำเนี้ย5ครั้ง เวลายืดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ เราก็ควรทำทั้ง2ด้านนะครับ เพราะว่าเวลาเขาใช้งานเนี่ย เขาจะทำงานแบบเป็น co-contraction ก็คือทำงานร่วมกันนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์สุขภาพดีๆแบบนี้ พบกับผมที่นี่หมอโตทีวี ช่องที่อยากให้คนไทยทุกคนแข็งแรงครับ